สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Thai MOOC Podcast Learn Anywhere Learn Anytime อีกครั้งนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการใช้ UX หรือว่า UI นะคะ ในการนำไปใช้หรือว่าตัวอย่างของ UX UI ในการนำไปใช้นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์อ๋องนะคะ ยาดา อัฏฐอนันต์และดิฉันอาจารย์ดรเสมอการโสพลนิลลักษณ์อาจารย์ประจำคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ อาจารย์อ๋องคะเมื่อ episode ที่แล้วเราพูดคุยกันถึงเรื่องความแตกต่างระหว่าง UX และ UI กันแล้วนะคะ
ค่ะ
episode นี้อยากให้อาจารย์อ๋องช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยค่ะว่า
อืม
UX หรือว่า UI มันมีการนำไปใช้ยังไงบ้าง แล้วก็มีตัวอย่างให้เห็นเป็นของบริษัทหรือว่าเชิงรูปธรรมอะไรบ้างไหมคะ
อือฮึ ค่ะก็จริงๆแล้วอย่างที่เราให้ความแตกต่างแล้วนะคะระหว่าง2คำ UX และ UI นะคะจริงๆแล้วด้วยรูปแบบของการออกแบบ UX และ UI อ่ะมันอาจจะใช้กับการออกแบบที่เรียกว่า Product ผลิตภัณฑ์หรืออย่างที่บอกมันอาจจะเป็นรูปแบบของระบบต่างๆได้นะคะจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะถ้าจะให้ตัวอย่างที่แบบหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยนะคะคือตอนนี้ในยุคนี้มันทุกคนเนี่ยได้มีการใช้รูปแบบของ
อืม
device หรืออุปกรณ์ในลักษณะของมือถือนะคะรูปแบบของอุปกรณ์ตัวนี้มันถูกเอามาแทนที่ในการสื่อสารนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยในช่วงของประมาณ
อืม อืม
3-5 ปีที่เห็นได้ชัดเนี่ย
อืม
จะมีการพวกแอปพลิเคชันเนี่ย
อ่า
เกิดขึ้นเยอะมากนะคะเยอะมากทีนี้เขาบอกว่าประมาณ5เท่าเลยทีเดียว
โอ้โห
นะคะที่ขึ้นมาแบบรูปแบบของแอปเนี่ยก็จะมีการใช้งานกันหลากหลายตามเขาเรียกว่าตามวัตถุประสงค์ของแต่ละแอปพลิเคชันเนาะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบของแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่มีการใช้
ค่ะ
UX แล้วก็ UI เนี่ยเข้ามาในการพัฒนานะคะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะคือแอปพลิเคชันรูปแบบที่ทุกคนใช้เลยตอนนี้แทบจะใช้ทุกคนก็คือธนาคาร
อื ม อ่า
เนาะแอปธนาคารเนี้ยนะคะจะเห็นได้ว่ามันจะมีเวอร์ชันอัปเดตตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
เนาะบางทีเวอร์ชันเนี้ยพออัปเดตทีนึงหรือว่ามีการที่จะให้เหมือนกับว่าปรับปรุง
อ่าฮะ
รูปแบบหน้าตา
ค่ะ
user interface ที่มันเกิดขึ้นก็คือหน้าตาของความสวยงามเนี้ยมีการโดนปรับเปลี่ยนเลย
ค่ะ อืม
มีการโดนปรับเปลี่ยนแบบได้ชัดเจนในการปรับเปลี่ยนบางทีอาจจะมีการวางรูปแบบของ
อืมอืมอืม
layout เปลี่ยนไป
วางไอคอนใหม่
วางไอคอนใหม่ตำแหน่งใหม่แล้วก็มีในรูปแบบหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือฟีเจอร์บางอย่างเพิ่มขึ้นมา
อาฟีเจอร์นี่เช่นอะไรมั่งคะ
นะคะ อาจจะมีรูปแบบของบางแอปอาจจะมีรูปแบบของการจ่ายเงินที่ง่ายขึ้น
อื
นะคะเข้าถึงการจ่ายเงินที่ง่ายขึ้นนะคะโดยการที่คำหนึ่งผู้ใช้ว่าคลิกไม่กี่ที
ม อื
ก็สามารถที่จะ
ม
เรียกว่าทำธุรกรรมเสร็จนะคะก็จะมีรูปแบบของการทำงานที่ลักษณะของเป็น
อืม
UX แล้วก็ UI ด้านหลังบ้านและหน้าบ้านเนี้ยมีการปรับปรุงไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ทีเนี้ยเบื้องหลังของการทำงานเนี่ยอย่างที่บอกนะคะขั้นตอนในการที่จะทำแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับให้ความรู้หรืออะไรก็ตามเนาะจริงๆแล้วอะค่ะการทำงานของมันอะแฝงไปด้วย
อืม ค่ะ
UX แล้วก็ UI อย่างที่บอกนะคะเริ่มต้นเลยอะเราการทำงานอันดับแรกอันดับหนึ่งที่มาเลยคือการทำงานของ UX นะคะทีมของ
อืมอืม
UX เนี่ยจะต้องทำการเข้าไปทำความเข้าใจกับผู้ใช้อย่างที่บอกแน่ๆเลยเขาจะต้องตอบให้ได้ว่า
อา
Product หรือว่าสิ่งแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อใคร นะคะกลุ่มเป้าหมายเป็นใครทำเพื่ออะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะเก็บข้อมูลในเชิงของเรียกว่าอาจจะเป็นการสัมภาษณ์จะเห็นว่าทักษะที่พูดมาขั้นต้นคือทักษะการทำวิจัยอาจจะมีการเข้าใช้ลักษณะของการเข้าไปสัมภาษณ์
อืม อา พูดคุยกับกลุ่มเป้าหมาย
เก็บข้อมูล ใช่ค่ะก็คือพูดคุยกับกลุ่มเป้าหมายหรืออาจจะเป็นแบบสอบถามจะเห็นได้ว่าหลายๆผลิตภัณฑ์เราจะต้องมีการทำแบบสอบถาม
อืม ค่ะ
เพื่อเนี่ยตรงนี้แหละค่ะข้อมูลเหล่านี้มันจะถูกนำวิเคราะห์นะคะแล้วก็ไอสิ่งที่วิเคราะห์เนี่ยเขาก็ไปออกแบบต่อในอนาคตเนาะ
เออๆๆ ค่ะ โอ้
ฉะนั้นเนี่ยไอทีมของ UX ก็จะเข้าไปทำงานส่วนนี้นะคะเพื่อที่ให้รู้ว่าแอปพลิเคชันเนี่ยของเราเนี่ยกลุ่มเป้าหมายคือใครทำเพื่ออะไรสิ่งสำคัญในการอีกอันหนึ่งคือต้องรู้ว่าผู้ใช้อะค่ะหรือกลุ่มเป้าหมายเขาต้องการอะไรกันแน่เพื่อที่จะมาทำงาน
ค่ะ อืม อืม
step ที่2คือทำการออกแบบฟีเจอร์
อืม
การทำงานอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าถ้า ลักษณะของเป็นแอปพลิเคชันที่ทำการซื้อขายฟีเจอร์หลักที่มันควรต้องมีอ่ะก็คือฟีเจอร์ของการซื้อขาย
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะมีฟีเจอร์เสริมเพื่อเพิ่ม
จ่ายเงิน
ประสิทธิภาพทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกเฮ้ยมันง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ UX เนี่ยจัดการล้วนๆเลยนำมาเพื่อที่จะแบบมา list นะว่าฟีเจอร์จำเป็นที่ต้องใช้มันอะไรยังไงนะคะคือไอฟีเจอร์จำเป็นคำว่าจำเป็นนี่คือไม่มีไม่ได้นะคือต้องมี
ค่ะ
<laughs> นะคะแต่ฟีเจอร์เสริมเนี่ยคือเป็นการช่วยให้มันรู้สึกแบบง่ายขึ้นผู้ใช้เนี่ยมีการแบบสามารถที่จะเข้าถึงง่าย
ค่ะ ค่ะ
รูปแบบลดขั้นตอนเขาทำให้แบบมันสำเร็จได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าผู้ใช้เป็นใครฟีเจอร์ต้องมีอะไร หน้าที่ของ UX อีกเช่นกันนะคะ UX เองเนี่ยก็ต้องทำการออกแบบเรียกว่าจัดหมวดหมู่ข้อมูล
อืม อืมๆๆ
อันนี้ UX เริ่มทำงานเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลแล้วเขาได้ข้อมูลมาเยอะ
อืม
ข้อมูลนี้มาเป็นแบบเรียกว่าเป็นแบบ Big Data เลยทีเดียวเยอะเลยเขาจะต้องมาการจัดหมวดหมู่นะคะหมวดหมู่แล้วก็จัดหมวดหมู่ข้อมูลดูว่าเนื้อหาไหนเนี่ยเป็นเนื้อหาที่น่าเชื่อถือไหมเอาต้องน่าเชื่อถือด้วยเนาะแล้วก็รวมถึงเนื้อหาเนี่ยสร้างประโยชน์สร้างสรรค์อะไรบางอย่างได้ไหมเขาก็จะเอาตรงนี้ค่ะมาจัดหมวดหมู่นะคะ
อือๆๆๆๆ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ทำงานด้านนี้แล้วก็หาการเชื่อมต่ออย่างที่บอกนะคะเขาจะต้องเป็นคนสร้าง
อืม
wireframe นะคะ สำหรับ wireframe
Wireframe คือเป็นเหมือนเป็นผัง
ใช่ค่ะ
ดูว่ามีความเชื่อมโยงกันยังไงบ้างระหว่าง
ถูกต้องก็คือเหมือนอย่างที่บอกเป็นโครงสร้างเนื้อหาที่มองเห็นว่าหน้าหนึ่งสกรีนเนี้ยมันจะมีรูปแบบการบอกเขาเรียกว่าเหมือนเนื้อหากลุ่มยังไงนะคะจะลิงก์หน้านี้ไปหน้าไหนเขาก็จะสร้างเป็นรูปแบบแบบนี้ค่ะและพอ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
wireframe ทีละหน้าแล้วมีการเชื่อมต่อให้เห็นเขาจะเรียกต่อว่ามันคือ
อืม
prototype ก็คือ
อืมต้นแบบ
ต้นแบบตัวต้นแบบนะคะซึ่งต้นแบบนี้ไม่ได้สร้างจริงนะคะคือเป็นการสร้าง mock up มาเพื่อให้เห็นถึงการเชื่อมระหว่างหน้าแต่ละหน้าไปแต่ละหน้าเนาะพอได้ตรงนี้เสร็จเนี่ย
ค่ะอืม
ทีมสุดท้ายและที่จะเข้าไปทำงานก็คือ UI
UI
นะคะเขาจะส่งพวกนี้ค่ะ ไปที่ UI
อื
UI จะเริ่มมองแล้วเห็นว่าอ๋อข้อมูลส่วนที่1เนาะจัดการเนื้อหาอะไรก็ว่าไปยังไง
ม ค่ะ
UI ก็จะเริ่มออกแบบ layout ส่วนของ UI เนี้ยก็จะทำการวาง
อืม
layout ตามโครงร่างที่ทางด้าน
ค่ะ
UX ส่งมาเป็นลักษณะเป็น wireframe เนาะเขาก็จะคำนึงและอันนี้เขาเริ่มคำนึงถึงเรื่องของสี
อืม
เรื่องของ mood and tone
อืม อืม
นะคะแล้วก็รวมถึงฟอนต์นะคะทำงานมันจะทำงานด้านหนึ่งที่บอกเป็นศาสตร์ของความสวยงามเนาะอะไรก็ตามที่อยู่ด้านหน้าฟอนต์นะคะสี
ค่ะ อืม
เนาะแล้วก็เขาก็คำนึงถึงเรื่องของสีและจิตวิทยาในเรื่องของความรู้สึก
อืม อ่าความรู้สึกอืม
เกี่ยวกับเรื่องของสีด้วยนะคะเหล่านี้ ตัวของ UI ก็จัดการนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีการออกแบบให้มันรู้สึกว่าบางอันที่มันสวยงามเนี่ยมันต้องมีความเป็น
ค่ะ
UX ด้วยนะ
อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่นเนาะปุ่มอ่ะพูดง่ายๆปุ่ม
อืมอืมอืม
สมมุติเราเห็นปุ่มหนึ่งปุ่มอย่างเงี้ยนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่า ผู้ใช้คลิกแล้ว
ให้มัน
ให้
นูนขึ้นมา
แปลว่ามันจะต้องมีสีที่มีความแตกต่าง
อ่า
นึกออกใช่ไหมคะว่าสมมติว่าภาพแรกที่เราเห็นปุ่มเนี่ยมันอาจจะเป็นสีหนึ่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการคลิกหรือมีการกดสีมันมักจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
อ่ะ เช็คง่ายๆในมือถือเราก็ได้อ่ะมือถือทุกคนเนาะเวลาเปิดขึ้นมาต้องเข้ารหัส
อ่าต้องกดพิน
มันก็จะมีตัวเลขใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาเรากดอ่ะมันจะมีความสีและเงาต่างให้ผู้ใช้เนี่ยรู้ว่าตอนนี้เรากำลังเลือกที่หมายเลขนี้
ค่ะ กดแล้วโดนหมายเลข
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเราออกแบบแบบแข็งๆเรียกว่าเป็นแบบเหมือนกลมเลขกลมๆอย่างเช่น1 2 3ถึง10พอกดไม่รู้ว่าคือเลขอะไรผู้ใช้จะไม่มีประสบการณ์หรือความรู้สึกที่แบบเรากำลังดำเนินการถึงตรงไหน
ค่ะ อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะคือรูปแบบของ UI ที่เขาทำการเหมือนกับออกแบบอ่ะเขาลึกๆเลยเขาก็อาจจะต้องคำนึงเล็กๆถึงการแบบที่ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยรู้สึกได้ถึงความรู้สึกอารมณ์บางอย่าง
อืม อืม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 
ที่ทำให้เข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวของ Product ที่เราออกแบบได้มากขึ้น
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็มีการรู้สึกว่าต้องมองในเรื่องของ layout อย่างที่บอกด้วยนะคะ
อืม
ต้องคิดว่าเฮ้ยถ้าเราวาง layout ในมุมอย่างที่บอกว่าถ้าปิดมันควรอยู่ขวาบนนะคะอยู่ๆไปเอาปุ่มปิดไปอยู่ด้านอื่นซึ่งเราไม่คุ้นเคยนะคะมันก็จะอาจจะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่เขาเรียกอะไรเหมือนแบบไม่เกิดความประทับใจอ่ะ
อืม เออ เอออืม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 
เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่เกิดความไม่ประทับใจเนี่ย
ค่ะ
จบเลยเขาจะไม่ใช้งานเราอีกเลยกับ Product นั้นๆนะปิดจ็อบไปเลยทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยต้องมีการปรับปรุงอย่างนี้เรื่อยๆนะคะก็จะเห็นได้ว่าแอปพลิเคชันของในเรื่องของธนาคารหรือแอปพลิเคชันอื่นๆไม่ว่าจะเป็น
อืม ปิดไปเลย ปิดจ็อบไปเลย ค่ะ ค่ะ อืม
Line Facebook เนี่ยเห็นได้ชัดเลยมันจะมีเวอร์ชันอัปเดตบางทีอัปเดตเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าอัปเดตอะไรฟีเจอร์ที่เกิดขึ้น
อืมอืม ค่ะ อืมอืมอืม
อัปเดตหน้าตาของมันเนาะหน้าตาก็คือ UI ว่ามีการจัดหมวดหมู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างล่าสุด
ค่ะ อืม
Facebook ก็อัปเดตไปแล้วรอบนึงเนาะ
อัปเดตแล้วใช่
ก็จะมีการใช้งานที่แบบรูปแบบบางคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยมากเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในสิ่งที่เขาอัปเดตมันมีเบื้องหลังของการที่ได้มา
ใช่ใช่ อืม
ที่รูปแบบมันจะออกมาเป็นแบบนี้แสดงว่าเขาต้องมีการเก็บข้อมูลอะไรมาบางอย่างเพื่อที่จะออกแบบมาเป็นในส่วนของรูปแบบของหน้าตาที่มันสวยงามใน
ค่ะ อืม
รูปแบบที่ UI เขาทำการออกแบบมาเพิ่มเติมนะคะ
อืม เมื่อกี้พออาจารย์อ๋องพูดเรื่องแบบการกดตัวเลขอันนี้เห็นชัดเจนมากเลยอะค่ะทั้งเป็นการดีไซน์ทั้ง UX และ UI ควบคู่กันไปเลยนะถ้ากดเช่นมันจะมีหลายๆรูปแบบเนาะกดแล้วเนี่ยตรงแป้นพิมพ์มันขึ้นเป็นเหมือนปุ่มที่สีแตกต่างกันเช่นปุ่มสีทึบ
ใช่ อืม อืม ค่ะใช
มากกว่าข้างๆนะคะหรือว่ากดแล้วเนี่ยมันจะมีไอ้กลมๆอย่างบางคนใช้
่ อืมอืม
ระบบ Apple เนาะมันจะมีไอ้กลมๆอยู่ข้างบนใช่ไหมคะกดเสร็จแล้วไอ้กลมๆอันนั้นอะจากสีโปร่งโปร่งแสงเนาะโปร่งไม่มีสีอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นสีขาวสีทึบมากขึ้นก็จะเห็นว่าเราพิมพ์โดนตัวเลขไหมแล้วก็ครบกับโค้ดที่เราใส่ลงไปหรือเปล่านะคะ
กลม สีทึบ ทึบอะไรเงี้ย ใช่ ใช่ ค่ะมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเนาะที่แบบคือถ้าเราไม่ออกแบบอะคิดดูสิว่าผู้ใช้เนี่ยเขา
เออ ไม่รู้อะ
ไม่รู้อะเออแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงในเรื่องของการออกแบบว่าเออเราจะต้องสร้างความรู้สึกหรือสร้างเหมือนแบบสิ่งที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยรู้สึกได้ว่ามันต้องอย่างแรกคือมันต้องเข้าใจอะผู้ใช้งานต้องเข้าใจแล้วก็เราคิดง่ายๆเลยใน3สิ่งง่ายๆเลยคือใช้งานง่าย
อืม อืมอืมอืม อ่า
สามารถเรียนรู้ได้กับตัวของ Product ของเราเนี่ยโดยที่สมมุติว่าเราไม่ต้องมีคู่มือบอกเขา
ค่ะ
เขาสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ใช้งานแล้วก็เข้าใจในรูปแบบของผลิตภัณฑ์หรือสิ่งที่เราออกแบบเนี้ยมาได้แบบโดยไม่ต้องมีเขาเรียกว่าไม่ได้มีการไกด์นำ
ค่ะ อืม อืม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 
นั่นน่ะคือความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วในการที่จะออกแบบพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้
อืม อืมค่ะรู้สึกแบบว่าเห็นถึงความเป็นไปได้เนาะในการที่จะพัฒนานวัตกรรมหรือว่าสร้างอะไรโดยอาศัย
อืม
UX และ UI นะคะ
ค่ะใช่
แล้วก็ชอบอันนึงมากเลยค่ะอาจารย์ออกมาว่ามันคือต้องทำ research ประกบด้วย
ใช่
อันนี้เราเห็นชัดเจนมากว่าอย่างแอปพลิเคชันอย่างของ Facebook เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันอยู่มานานมากเลยเนาะตั้งแต่สมัยเราเป็นวัยรุ่น
อืม แน่
<laughs> สมัยเราเป็นวัยรุ่นนะคะ
<laughs> ไฮไฟหรือเปล่าคะ
อุ้ยอย่าสิคะรู้หมดเลยว่าทันไฮไฟน้องๆบางคนฟังอาจจะไม่รู้จักไฮไฟนะคะ
<laughs> อ๋อโอเค อ๋อ โอเค
<laughs> แต่ว่าเมื่อก่อนเราเล่นไฮไฟเนาะแต่ไฮไฟก็ตายไปนะคะ
ใช่ ค่ะ อ่ะตายไป
เราก็หันมาเล่น Facebook Facebook นี่มีตั้งแต่ปียังไม่ขึ้น
อืม โอ้
2010 เลยนะ
ใช
ก่อน
่
2010 อีกนะ แล้วเขาก็ค่อยๆ ปรับมาเรื่อยๆ แปลว่าเขาทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายเรื่อยๆ research เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่
ว่ากลุ่มเป้าหมายน่ะต้องการอะไรนะคะ
การอะไร
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยจะมีแค่คลิกไลค์เนาะ
อืมใช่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 
คลิกไลค์อย่างเดียว แล้วพอต่อมาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่ามี
มี มี emotion อ่า
คลิกมี emotion มี sad ใช่ไหม่คะ
อา
แล้วก็มีพอช่วงโควิดเนาะมีกอด
อ่าให้กำลังใจเป็นห่วง
ที่แบบเป็นห่วงให้กำลังใจอย่างเงี้ยเขาพยายามอัปเดตตลอดเวลา
อืม
เพื่อที่จะดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใช้เนี่ยต้องการอะไร
ใช่ค่ะ ใช่
แล้ว UI ก็มีหน้าที่ดีไซน์ออกแบบมาอีกว่ารูปแบบแบบไหนมันถึงจะสามารถสื่ออารมณ์หรือความรู้สึกแบบนั้นได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ปรากฏใน Facebook เลยเนาะ
ใช่ ใช่
จริงๆมีตัวอย่างอื่นเยอะมากเลยเนาะอาจารย์อ๋อง
ใช่ค่ะจริงๆอย่างที่บอกแหละค่ะมันไม่ได้อาจจะเป็นรูปแบบของแอปพลิเคชัน
อ่า
มันเป็นสินค้าได้หมดเลยจะเห็นว่าสินค้าเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆนะคะขวดน้ำอันนี้ชัดเจนนะคะ
อืมขวดน้ำจับง่าย เออ
ขวดน้ำเนาะจากขวดบางทีเป็นขวดแก้วที่แข็งๆ
เออ
เนาะเปลี่ยนเป็นขวดพลาสติกที่แบบโค้งรับมือ
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะแต่ทีนี้อย่างที่บอกมันจะมีเบื้องหลังของการปรับเปลี่ยนก็คือเขาก็ทำการพอมันพัฒนามาเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนเป็น product แล้วเขาก็ทำการไป
ค่ะ
test นั่นแหละกับผู้ใช้พอได้ feedback บางอย่างหรือทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ใช้ใหม่มันก็จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะ
ออกมาคือผลิตภัณฑ์เดิมที่มีการปรับปรุงเพื่อให้มัน
ปรับปรุงให้ ดูใช้งานง่ายขึ้นอืม
ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะมันก็จะเป็นลักษณะของจริงๆแล้วมันก็คล้ายกันการพัฒนาพวกนวัตกรรมเนาะเออ
นวัตกรรมเออถู เฮ้ยฟังแล้วสนุก
อ่า
ฟังแล้วสนุกน่าไปหาเรื่องเนี้ยเรียนต่อนะคะ
ใช่
จริงๆแล้วมี Course Online เยอะมากเนาะที่พูดถึงเรื่องแบบว่า UX UI แล้วก็สามารถไปศึกษาด้วยตัวเองได้นะคะสนุกน่าไปเรียนแล้วก็ลองมาฝึกทำเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลองดีไซน์ง่ายๆก็ได้แม้กระทั่งเสื้อผ้าตัวเองก็ยังทำได้เลยเนาะ
อืม ทำได้ค่ะ
นะคะ โอ้ episode นี้ได้ความรู้เพิ่มเติมจาก
ค่ะ
episode ที่ผ่านมาเยอะมากเลยค่ะ
อืม
จากความแตกต่างของ UX UI แล้วนะ
ใช่
การนำไปใช้
การนำไปใช้เนาะอืม
เห็นภาพ ความเป็นไปได้จริงๆแล้วนะคะ ก็
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อ๋อมนะคะ ยาดาอัฏฐอนันต์มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครสนใจอยากจะติดตามพอดแคสต์ episode อื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Spotify ค่ะ ส่วนข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook หรือแชร์ Facebook Thai MOOC ได้ค่ะ และใครสนใจที่อยากจะเรียน Course Online ผ่าน Thai MOOC หรือว่าใครสนใจที่จะสร้าง Course Thai MOOC นะคะ อย่าลืมสามารถติดตามได้ที่ thaimooc.org ค่ะ